สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้สองคนแม่ลูกพาเข้าครัวจะมาทำขนมนะคะ วันนี้ขนมเราจะพามาทำขนม บัวลอยฟักทอง รูปดอกเห็ด บัวลอยฟักทอง รูปดอกเห็ดนะคะ ก็มีวัตถุดิบ ดังต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชมก็จะมีฟักทองนะคะเนี่ยอันเนี้ยฟักทองคุณแม่ต้มไว้แล้วค่ะ ต้มนิ่มๆเลยค่ะ ต้มให้นิ่มเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบี้บี้บี้แล้วก็ใส่แป้ง อันนี้ค่ะแป้งเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชมแป้งข้าวเหนียว1ถ้วย แล้วก็แป้งมันครึ่งถ้วยค่ะ ท่านผู้ชม แล้วก็มีกะทิค่ะท่านผู้ชมค่ะมีกะทินะคะและที่สำคัญจะทำให้หวานก็คือน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะผสมกันนะคะ ตัดรสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ ท่านผู้ชมแล้วจากนั้นท่านผู้ชมคะเราจะทำเป็นรูปดอกเห็ดเราก็ไปหาปากขวดเล็กๆมา หรือว่าใครจะใช้ดอกใหญ่ดอกเล็ก อันนี้คุณแม่จะใช้ดอกเล็กนิดนึง ก็จะใช้ปากขวดมากดกับแป้งให้เป็นรูปดอกเห็ดนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำดังต่อไปนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลยค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็นำฟักทองที่เป็นต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ เอามากดบี้ให้เหลวๆนะคะกดให้เละให้หมดเลยให้เข้ากันดีนะคะ ท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ท่านผู้ชมคะ เห็นไหมคะก็ละเอียดแล้วค่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ ท่านผู้ชมก็ใส่แป้ง ลงไปประมาณหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเยอะเกินไปไหม ใส่ไปครึ่งถ้วยก่อน ก็หยอด จากนั้นก็ ขยำกะทิ หยอดกะทิลงไปหน่อยค่ะ มาคลุกเคล้ากันไปค่ะ จะได้คงจะใส่ไม่หมดนะไหมเนี่ยแป้ง ข้าวเหนียว ก็เยอะเกินไป เรากินกันแค่สองคนแม่ลูกนะคะ ท่านผู้ชม เราไม่ได้กินกันหลายๆคนก็ทำเยอะๆได้ค่ะ คุณแม่ก็จะ อยู่ สองคนแม่ลูกก็กินกันแค่นี้ก็โอ้โหกินไม่หมดแล้วค่ะท่านผู้ชม เยอะ ใส่ลงไปอีกได้ไหมคะเนี่ยจะลงไปอีกนิดนึง แป้งข้าวเหนียวนะคะใส่หมดเลยแหละ จะเรื่องค่ะ แล้วใส่แป้งข้าว แป้งมันนิดนึง หมดไปเลย นี่ คลุกเคล้า เดี๋ยวมาดูตอนที่คุณแม่คลุกเคล้าก่อนค่ะขอเวลาคลุกเคล้าก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งมาทำคลึงเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคลึงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็หาขวดมาหนึ่งใบเป็นขวดอะไรก็ได้ที่สะอาดนะคะแล้วเราก็กดลงไปนะคะท่านผู้ชม แล้วก็บีบก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะมือคุณแม่ล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะปั้นไปจนเสร็จเลยค่ะท่านผู้ชมคะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งกระทะเราใส่น้ำที่สะอาดลงไปแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็จะใช้ฟักทองรูปดอกเห็ดของเราเนี่ยนะคะเอาไปต้มให้เขาสุกก่อนค่ะแล้วค่อยไป ใส่กะทินะคะท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ ขอให้เขาลอยแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะท่านผู้ชม ใช้มือหยิบได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่หยอดให้เสร็จก่อนค่ะ พอหลังจากนั้นเราเอาแป้งมาต้มนะคะฟักทองรูปดอกเห็ดของเราก็จะเริ่มลอยแล้วค่ะท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าประมาณ 3-5 นาทีนะคะต้มให้แป้งเขาสุกพอสุกสังเกตได้ว่าเขาจะลอยขึ้น ลอยขึ้นเดี๋ยวเราก็จะช้อนออกไปน็อกน้ำเย็นจากนั้นเราก็จะมาทำส่วนของกะทินะคะท่านผู้ชมน้ำกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มลอยแล้วค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะช้อนออกนะคะท่านผู้ชมค่ะนะสวยงามมากเลยค่ะเหลืองอร่ามน่ากินเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคอยดูขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นเราก็มาทำส่วนของกะทินะคะท่านผู้ชมเทกะทิลงไปเปิดไฟอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปใช้เกลือสีชมพูในน้ำตาลนิดหน่อยนะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปในกะทิเลยค่ะท่านผู้ชม ก็คนค่ะท่านผู้ชมจ๋า คนค่ะให้น้ำตาลละลายนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่หวานเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ ไม่ต้องการหวานเยอะค่ะท่านผู้ชม เราไม่ต้องการหวานมาก ใช้กะทิอ่อนๆนะคะพอเดือดปุดๆก็โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแป้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บี้ลงไปหน่อยนะคะท่านผู้ชม ก็จะน่ากินถ้าใส่ใบเตยด้วยจะอร่อยเลยค่ะ แต่ว่าใบเตยคุณแม่ไม่มีค่ะวันนี้ เอาแค่นี้แหละค่ะอร่อยได้แล้วค่ะ กำลังหิวๆอากาศร้อนๆ หรือว่าอากาศแบบนี้หนาวๆก็กินขนมบัวลอยรูปฟักทอง ขนมบัวลอยฟักทองรูปดอกเห็ดค่ะท่านผู้ชม ก็ น้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ กะทิปุดๆนิดๆนะคะน้ำตาลทรายใส่ไปใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมตัดหวานนิดหน่อยแล้วจากนั้นเราก็เอาแป้งที่เราไปแช่น้ำเย็นมานะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วจากนั้นก็ให้เขาปุดรอบๆกระทะนิดนึงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็โอเคก็ปิดไฟอันนี้คุณแม่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะตักใส่ถ้วยไปรับประทานได้แล้วค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะคุณแม่ตักก่อนนะคะ ขนมบัวลอยฟักทองรูปดอกเห็ดของคุณแม่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหวานมันเค็มนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะลองทำดูนะคะก็ไปทำได้เลยค่ะตามคลิปคุณแม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณแม่จะบอกละเอียดนะคะก็ทำไม่ยากนะคะโดยใช้ฟักทองไปต้มก่อนนะคะท่านผู้ชมต้มจนเปื่อยแล้วเราก็มาบี้บดให้ละเอียดผสมแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมอย่างละถ้วยนะแล้วแป้งมันก็ครึ่งถ้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็ปั้นแล้วก็หาขวดมากดให้เป็นดอกรูปดอกเห็ดนะคะเพื่อความสวยงามนะคะท่านผู้ชมหรือว่าจะปั้นเป็นกลมๆเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นดอกกุหลาบดอกอะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะประดิษฐ์ประดอยยังไงก็ได้นะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบในคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내게 네 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my mind, in my mind.
흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 난. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind, in my mind.